สวัสดีครับ ซันจัดจัดเองครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เข้มข้นที่สุดเท่าที่เคยทำมา เรื่องราวของตระกูลที่เคยยิ่งใหญ่ แต่กลับล่มสลายลงในคืนเดียว สมรภูมิเลือดที่เล่าขานถึงการหักหลัง และสงครามที่ไม่มีผู้ชนะ มันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่เป็นบาดแผลลึกที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ที่ถูกลืม ลองจินตนาการดูนะครับ ตระกูลจักรอันทราเคยเป็นผู้พิทักษ์อาณาจักรที่มีพลังแห่งแสงและเงาเป็นอาวุธ แต่ทุกอย่างก็พังทลายลง วันนี้ผมจะสรุปให้ฟังภายใน ห้า นาที เรื่องราวที่เต็มไปด้วยปริศนา การแก้แค้น และการกอบกู้เกียรติยศที่หายไป ย้อนไปเมื่อสิบปีก่อนณใจกลางอาณาจักรที่ชื่อว่าอัสดอง ตระกูลจันทราคือเสาหลักแห่งความมั่นคง พวกเขาสามารถใช้พลังแสงจันทร์เพื่อสร้างโล่ ล่องกันอันแข็งแกร่งและพลังเงาเพื่อโจมตีศัตรูที่มองไม่เห็น หัวหน้าตระกูลอาเธอร์คือนักรบผู้เก่งกาจและเป็นที่รักของประชาชน แต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างก็จบลงในพริบตา ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในค่ำคืนนั้นมีเพียงควันไฟและซากปรักหักพังของปราสาทจันทราที่ถูกเผาจนราบเป็นหน้ากลอง และข่าวลือที่ว่าอาเธอร์หักหลังอาณาจักรไปเข้ากับหลบหนีออกจากปราสาทที่กำลังลุกเป็นไฟ เขาวิ่งไปทั้งน้ำตาท่ามกลางเสียงกรีดร้องและกลิ่นควัน เขามองย้อนกลับไปเห็นปราสาทของเขา บ้านของเขากำลังกลายเป็นเถ้าถ่าน นั่นคือจุดเริ่มต้นของสมรภูมิเลือดของตระกูลนี้ แต่ก่อนจะไปต่อ เราต้องย้อนกลับไปดูความรุ่งโรจน์ของตระกูลจันทรากันก่อน ปราสาทของพวกเขาสวยงามตระการตา ราวกับสร้างจากแสงจันทร์และหินอัญมณี หัวหน้าตระกูลอาเธอร์นั้นแข็งแกร่งและยุติธรรม เขามีพันธมิตรมากมายที่จงรักภักดี และที่สำคัญคือเขามีแหวนวงหนึ่ง แหวนที่สลักสัญลักษณ์แห่งแสงและเงา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้พิทักษ์ที่แท้จริง แหวนนี้ไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่มันเป็นกุญแจสำคัญที่ใช้ควบคุมสมรภูมิเลือด ซึ่งเป็นอาวุธในตำนานที่สามารถตัดสินชะตากรรมของสงครามได้ทั้งสงคราม อาเธอร์ไม่เคยใช้มัน เพราะเขาเชื่อว่ามันอันตรายเกินไป แต่มีข่าวลือว่าแหวนวงนี้ถูกขโมยไปในคืนที่ปราสาทถูกทำลาย ซึ่งมันเป็นปริศนาที่ไม่มีใครเคยตอบได้ สิบปีผ่านไป ออสตินเติบโตเป็นชายหนุ่มที่แข็งแกร่ง เขาต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ในเมืองหลวง หลบซ่อนตัวจากผู้ที่ต้องการตามล่าเขา ในฐานะลูกชายของคนทรยศ ออสตินเรียนรู้ที่จะใช้พลังเงาที่สืบทอดจากตระกูลจันทราอย่างเงียบๆ เพื่อเอาชีวิตรอด เขาสามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วดุจเงา และซ่อนตัวในเงามืดได้อย่างแนบเนียน เขาไม่ใช่ผู้พิทักษ์ผู้สง่างามเหมือนพ่ออีกต่อไป แต่เป็นเพียงนักสู้ข้างถนนที่เอาตัวรอดไปวันๆ ทุกคืนเขาจะฝันถึงแหวนของพ่อ แหวนที่หายไปในคืนนั้น เขาเชื่อว่าถ้าเขาหาแหวนเจอ เขาจะสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพ่อ และกอบกู้ตระกูลกลับคืนมาได้ แต่เขาไม่รู้เลยว่าแหวนวงนั้นคือต้นเหตุของสมรภูมิเลือดที่แท้จริง วันหนึ่งออสตินได้พบกับชายชาราคนหนึ่ง ชายชาราคนนี้เป็นนักบวชที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในคืนนั้น เขารู้ความลับบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ แหวนน่ะ ไม่ได้หายไปหรอก ชายชาราบอก แต่มันถูกส่งมอบให้ใครบางคนเพื่อปกป้องมันจากความชั่วร้าย แต่ใครคือคนคนนั้น ชายชาราบอกว่าเขาไม่สามารถบอกได้ แต่เขาบอกใบว่า คนที่รับแหวนไปคือคนเดียวที่จะสามารถปลุกสมรภูมิเลือดได้อย่างแท้จริง และในขณะที่ออสตินกำลังสับสน ชายชาราก็เผยความจริงอีกอย่างหนึ่ง ว่าพ่อของเขาอาเตอร์ ไม่ได้ทรยศอาณาจักร แต่กลับเป็นผู้ที่ถูกใส่ร้าย และผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด คือลอร์ดคาลิฟ อดีตพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของพ่อเขา ออสตินเริ่มสืบหาความจริง และในที่สุดเขาก็ได้เผชิญหน้ากับลอร์ดคาลิฟ ลอร์ดคาลิฟนั้นเป็นนักการเมืองที่ฉลาดแกมโกง เขาปกครองอาณาจักรในนามของความสงบสุข แต่เบื้องหลังเขากลับเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง การล่มล่มสลายของตระกูลจันทรา ลอร์ดคาลิฟเผยความจริงอย่างเยือกเย็น ใช่คือคนวางแผนทั้งหมด แล้วแหวนมันอยู่ในมือฉันแล้ว ลอร์ดคาลิฟยิ้มเยาะ แกไม่มีทางเอาชนะฉันได้ พลังแห่งสมรภูมิเลือดอยู่ในกำมือฉันแล้ว ออสตินยืนนิ่ง เขาเห็นแหวนวงนั้นที่นิ้วของคาลิฟ แหวนที่เคยเป็นของพ่อเขา และในขณะเดียวกัน เขาก็สังเกตเห็นบางอย่าง แหวนนั้นส่องแสงสลัวซัว ไม่ใช่แสงที่เต็มไปด้วยพลังเหมือนที่เขาเคยเห็นในภาพฝัน มันหมายความว่าอะไรกันแน่ การต่อสู้เริ่มขึ้น ออสตินใช้ทุกพลังที่เขามี พลังเงาที่เขาฝึกฝนมาตลอด สิบ ปี แต่ลอร์ดคาลิฟนั้นกลับแข็งแกร่งกว่าที่คิด พลังของสมรภูมิเลือดที่เขาใช้ มันดูมืดมิดและบิดเบี้ยว ไม่ใช่พลังที่เคยรุ่งโรจน์ พลังที่แท้จริงน่ะไม่ใช่ของคนที่เต็มไปด้วยความโลภเหมือนแก ออสตินตะโกนออกไป แล้วเขาก็สังเกตเห็นอีกอย่าง พลังที่คาลิฟใช้นั้นมาจากแหวน แต่ไม่ใช่พลังจากแหวนทั้งหมด มันเหมือนกับว่าเขากำลังใช้พลังที่บิดเบี้ยวจากบางอย่าง ที่เลวร้ายกว่านั้น ความลับของสมรภูมิเลือดเริ่มจะเปิดเผยแล้ว ออสตินรวบรวมพลังทั้งหมด เขากระโดดเข้าใส่คาลิฟ และในจังหวะนั้นเอง แหวนที่นิ้วของคาลิฟก็ส่องแสงสว่างจ้า ไม่ใช่แสงสีดำที่มืดมิด แต่เป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์ แสงที่เขาเห็นในความฝันของเขา แสงนั้นมันไม่ใช่แสงจากแหวน แต่มันคือแสงแห่งความจริง แสงนั้นเปิดเผยว่า สมรภูมิเลือดไม่ใช่อาวุธ แต่มันคือเจตจำนงของตระกูลจันทรา เป็นเหมือนวิญญาณของผู้พิทักษ์รุ่นก่อนที่ซ่อนอยู่ในแหวน เพื่อปกป้องอาณาจักรจากความชั่วร้าย เมื่อออสตินสัมผัสแห่งแหวนแสงสีเงินก็พวยพุ่งออกมา มันเชื่อมต่อกับพลังในตัวเขา เขาได้ยินเสียงของบรรพบุรุษ ลูกเอ๋ย จงนำพาความยุติธรรมกลับมา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความรักและความหวัง เขาเข้าใจแล้ว พ่อของเขาไม่ได้ทรยศ แต่เขามอบแหวนนี้ให้คาลิฟ เพื่อให้เขาปกป้องอาณาจักร แต่คาลิฟกลับใช้มันในทางที่ผิด สมรภูมิเลือดไม่เคยให้พลังแก่คนที่มีจิตใจชั่วร้าย แต่มันจะปลุกพลังที่แท้จริงให้แก่ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ และต้องการปกป้องผู้อื่น ออสตินคือผู้ที่ถูกเลือก ออสตินใช้พลังที่แท้จริงของสมรภูมิเลือด พลังแห่งความยุติธรรมที่ไม่อาจถูกทำลาย คาลิฟไม่สามารถต้านทานพลังอันบริสุทธิ์นี้ได้ ร่างของเขาถูกแสงจันทร์สาดส่อง จนพลังมืดที่เคยครอบงำสลายไป แหวนกลับคืนสู่ออสติน และความลับทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยต่อหน้าประชาชน ความจริงที่ว่าตระกูลจันทราไม่เคยทรยศแต่กลับเป็นผู้ถูกใส่ร้าย อาณาจักรได้รู้ความจริง และความสงบสุขก็กลับคืนมาอีกครั้ง แต่มีคำถามหนึ่งที่ยังคงค้างคา คำถามที่ทำให้เราต้องคิด หากพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กลับถูกครอบงำด้วยจิตใจที่ชั่วร้าย แล้วอะไรคือสิ่งที่จะสามารถหยุดยั้งมันได้ ในที่สุด สมรภูมิเลือดก็ได้ถูกหยุดยั้ง และความสงบสุขก็กลับคืนสู่ดินแดนแห่งอัสโดง ออสตินได้กอบกู้ชื่อเสียงของตระกูลกลับคืนมา และเขาก็ขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ ผู้พิทักษ์ที่แท้จริงที่ใช้พลังเพื่อปกป้อง ไม่ใช่เพื่อทำลาย เรื่องราวนี้เป็นบทเรียนที่ล้ำค่า ที่สอนให้เรารู้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่อาวุธ แต่อยู่ที่หัวใจ หัวใจที่บริสุทธิ์และพร้อมจะเสียสละ นี่คือบทสรุปของตำนานแห่งตระกูลจันทรา แต่เรื่องราวในช่องซันจัดจัดของเรายังไม่จบแค่นี้แน่นอน ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe และถ้ามีความคิดเห็นอะไรอยากจะแบ่งปัน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ครั้งหน้าเราจะมาเล่าเรื่องอะไร โปรดติดตามตอนต่อไป